สวัสดีครับ บอย Camera Cafe by BeLeaf Film Camera ครับ สวัสดีปีใหม่ 2566 หรือ 2023 ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องที่ผมได้มาใหม่ล่าสุดเป็นเจ้า Nikon S4 หรือ S4 นะครับ Full Frame 35 มิล ระบบ Rangefinder ตัวสุดท้ายที่ Nikon ผลิตออกมานะครับ เน้นการวางตลาดในประเทศญี่ปุ่นเอง ผลิตออกมาจำนวนไม่มาก เจ้าตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าสเกลของตัว Focusing Helicoid เนี่ยที่เมาส์กล้องเนี่ยเขาจะมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ ขณะที่ตัวรุ่นก่อนๆของเขาอ่ะหรือว่า S4 บางตัวอาจจะเป็นฟุตนะฮะหน่วยเป็นฟุตเป็น feet เพราะว่าเน้นขายในอเมริกาที่เป็นตลาดใหญ่ในยุคที่สงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงเนาะดูการใช้งานคร่าวๆกันนะครับเราก็จะขึ้นชัตเตอร์พร้อมกับขึ้นฟิล์มชวบนะฮะรวบเดียวทีเดียวก็ได้ หรือว่าจะขึ้นทีละนิดทีละนิดก็ได้นะฮะได้เหมือนกัน 2 แบบ แล้วตัวชัตเตอร์เนี่ย dial เนี่ยเขาจะเป็นปุ่มที่สามารถหมุนทะลุได้เลยนะ ตั้งแต่ชัตเตอร์ T ชัตเตอร์ B 1 วินาที จนถึง speed สูงสุดที่ 1,000 นะครับ นี่เสียงชิบชับดีเลยล่ะ เราใช้งานคู่กับเลนส์ที่เป็นเลนส์ normal internal bayonet นะฮะ ก็คือตัวเลนส์เนี่ยเขาจะไม่มี focusing helicoid นะ จะมีแค่แหวนปรับ aperture หรือปรับรูรับแสงอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งเวลาเราใส่ ตามขั้นตอนเขาแล้วเนี่ยปั๊บ ปึ๊บ เมาส์กับตัวกล้องเนี่ยนะ ตอนใส่ไปครั้งแรกเนี่ยมันจะล็อกนะฮะ มันจะล็อกเวลาเราจะปลดล็อกก็คือต้องรูดตรงนี้ปุ๊บนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อเราปลดล็อกแล้วเนี่ยเราสามารถปรับโฟกัสที่ตัวเลนส์หรือว่าที่ลูกล้อตัวนี้ก็ได้นะฮะสำหรับเลนส์50 หรือเลนส์ตัวเล็กๆ ที่ระยะกว้างกว่า 50 นะ ใช้นิ้วลูดลูกล้อนี้ได้ แล้วเราก็เอาตาแนบช่องมองเข้าไป ในช่องมองของเขาเนี่ยเป็นช่องมองแบบ1ต่อ1นะครับกำลังขยาย1ต่อ1หมายความว่าผมสามารถลืมตา2ตาเนี่ยตาซ้ายผมมองภาพปกติ ตาขวาผมมองผ่านช่องเนี่ยเห็นภาพที่มิติเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีการย่อไม่มีการขยาย เพราะฉะนั้นใครชอบถ่ายแบบลืมตา2ตาเนี่ยสบายมากเลยทั้งโฟกัสและ compose โดยที่ตรงกลางของช่องมองเนี่ยมันก็จะเป็นแถบ range finder นะ เราอยากให้จุดไหนชัดเนี่ยแล้วก็หมุนจนวัตถุตรงนั้นเนี่ยมันชัด ทาบกันตรงกลางแล้วมันชัดที่สุด ภาพนั้นจะโฟกัสเข้านะครับ แล้วเราค่อย compose นะ โดยที่ในช่องมองเองเนี่ยมี frame line ระยะ 50 มิล ส่วนข้างในหดเข้ามาตรงกลางเนี่ยจะเป็นของระยะ 105 มิลนะครับ จะมีติ่งเล็กๆที่เราเอาไว้ชดเชย parallax ด้วยนะ เวลาเราโฟกัสระยะสักเมตรครึ่งลงไปเนี่ย เราจะต้องขยับขึ้นแล้วก็ปุ๊บอย่างนี้นิดนึงนะครับ เพื่อให้ภาพเนี่ยมันไม่แหว่งนะ เพราะภาพที่เราเล็งผ่านช่องมองเนี่ยมันอยู่เยื้องด้านบน และไปทางซ้ายมากกว่าสิ่งที่เลนส์กำลังจะบันทึกลงเนื้อฟิล์มนะครับดูเลนส์ในระบบกันนะครับสำหรับเลนส์ normal ระยะ 50 มิลเนี่ย Nikon เองเขาจะใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เราก็จะเห็นว่าเป็นชื่อ Nikkor S C บางทีก็ไม่มี C ก็ไม่ต่างกันนะแล้วก็เป็น 5 เซน f 1.4 นะครับ จะมีสีโครมเงินนะ ซึ่งเป็นปีผลิตลึกกว่า แล้วก็ตัวที่ใหม่กว่าจะเป็นสีดำซึ่งบางจุดเนี่ยเขาจะมีการลดน้ำหนักทำให้มันเบากว่ากันหน่อยนึงนะ แต่ว่าชิ้นแก้วอะไรภายในเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ ใช้งานได้ให้ภาพเหมือนกันทุกอย่างเลย ส่วนตัวที่ขนาดย่อมลงมาหน่อยนะ แล้วก็ราคาจะเบากว่ากันนิดนึงก็จะเป็น Nikkor H นะครับ เป็น 5 เซน f2 นะ ตัว 5 เซน 1.4 เนี่ยเขาจะใช้ฟิลเตอร์ขนาด 43 มิลนะ ส่วนเจ้า f2 เนี่ยจะเป็นฟิลเตอร์ขนาด 40.5 มิลนะฮะ จะเห็นว่าเนี่ย มันจะเล็กกว่ากันประมาณนึงเลยแหละ น้ำหนักก็ต่างกันพอสมควรเลยนะ จะมีติ่งตรงนี้นะครับ เป็นแถบซึ่งจะมีจุดแดงเล็กๆอยู่ เราจะต้องตั้งตัวกล้องให้อยู่ที่ Infinity จนมันล็อกนะฮะ แล้วก็เอาเจ้าแดงตัวนี้มาเจอกับแดงตัวนี้เสียบเข้าไปในตัวกล้อง ปึ๊บนะฮะ แล้วก็บิดขึ้นมา จะสังเกตว่ามันจะมีติ่งตัวหนึ่งที่มันจะคอยรับการ มาของไอเดือยตัวเนี้ย ปึ๊กนะฮะ แล้วมันก็จะล็อก catch เอาไว้ทำให้ตัวเลนส์เนี่ยล็อกอยู่กับกล้องแล้วนะกดลงไปเนี่ยจะเห็นว่าตัวนี้ก็ขยับด้วยนะฮะ กดปุ๊บแล้วก็ลูดที่ตัวเฟืองเราสามารถโฟกัสที่ตัวเลนส์นะฮะกระบอกเลนส์หรือว่าที่นิ้วลูดก็ได้ เวลาเราโฟกัสไปมาเนี่ยจะเห็นว่าตัว aperture scale เองมันก็ขยับไปมาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะทำไว้ 2 ชุดนะเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเป๊ะเลย ถ้าเราหมุนแหวน F ทื่อๆเนี่ยโฟกัสมันจะไปด้วย เพราะฉะนั้นให้เรา นะฮะเอานิ้วแตะที่ตัวเลนส์เอาไว้นะ เวลาเราจะปรับ F การจะถอดเลนส์นะ เราจะต้องบิดเลนส์ไปที่ Infinity จนมันล็อกก่อนนะครับ แล้วก็แหย่นิ้วลงไปกดไอ้สปริงแท็บสปริงตัวนี้นะ ฮะกดให้มันจมแล้วก็บิด เลนส์ให้มันมาทางจุดแดง เนี่ยพอมันพ้นเขี้ยวตัวนี้ก็จะบิดต่อเนื่องได้ละ ปุ๊บนะฮะพอมันมาถึงตัวนี้สุดแล้วอ่ะมันก็จะดึงถอนเลนส์ออกจากตัวกล้องได้ นะครับ จะเห็นว่าใน viewfinder เนี่ยตัวนี้แหละคือ frameline ระยะ 50 นะ อยู่ขอบนอก แล้วก็ ส่วนที่อยู่ข้างในตรงกลางจะเป็นสำหรับเลนส์105 เพราะฉะนั้นการใช้กับเลนส์ทั้ง 50 กับ 105 ก็คือ compose ด้วย viewfinder เองได้เลยนะ เพราะมี frameline ให้แล้ว เลนส์ที่ไม่ใช่ระยะ 50 นะครับ เขาจะเรียกว่า external bayonet mount นะ คือตัวเลนส์เองเนี่ยเขาจะมี focusing helicoid ในตัว แล้วก็จะมีตัวเขี้ยวจับอย่างนี้นะ เราจะต้อง ปรับให้ตัวกล้องอยู่ที่ infinity ก่อนนะครับ ตัวเลนส์ก็ปรับให้อยู่ infinity ด้วยนะฮะจนมันล็อกจะต้องเอาจุดแดงอันเนี้ยมาตรงกับจุดแดงกล้องนะฮะแหย่เข้าไป ให้มันสวมครอบนะ แล้วก็บิดขึ้น เมื่อดังคลิกก็หมายความว่าไอ้เขี้ยวตัวนี้มันจับล็อกกับ bayonet ของกล้องแล้วนะ แล้วเราค่อยๆลองปรับหมุนโฟกัสที่ตัวเลนส์ดูก่อนนะ ถ้าเราใส่ได้ถูกต้องเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะขยับตามด้วยนะฮะ ได้สุดระยะเลย เนี่ยเราจะสามารถปรับโฟกัสที่ตัวเลนส์หรือว่าถ้าเลนส์น้ำหนักเบาๆเล็กๆเนี่ยเราก็ปรับที่ตัวนี้ได้เช่นกันนะครับลื่นปื๊ดเลย เราใส่เลนส์ที่ไม่ใช่ระยะ 50 เนี่ยมันจะไม่มีการล็อกที่ Infinity นะครับ เราจะไม่ต้องคอยปลดล็อกตรงนี้แล้ว เพราะว่าตัวบ่าของ Bayonet Mount เนี่ยมันไปเบียดกับเจ้าตัวก้านตัวนี้ทำให้มันปลดเป็นการปลด Infinity ตลอดเวลานะ ใช้งานกับเลนส์35 เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้มานะก็คือผม Compose โดยใช้ Viewfinder ของ S4 ได้เลยนะ ภาพที่เห็นเกือบทั้งหมดที่อยู่ใน Viewfinder เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับระยะของ 35 มากๆแล้วนะครับระยะใกล้ๆเนี่ยเราก็มีการชดเชย parallax นิดหน่อยนะ ไม่มีติ่งไม่มีเฟรมก็ไม่มีปัญหาครับ ใช้งานกับ 35 ได้อยู่นะปลดเลนส์ external bayonet นะครับ ก็ต้องเอามาอยู่ที่ infinity ก่อนนะ แล้วก็กดเขี้ยวตัวนี้ให้มันกางออกนะครับ จับตัวฐานเลนส์แล้วก็บิดลงมาปุ๊บ ก็ถอนออกได้แล้ว ตอนนี้เมื่อเราถอนตัว external ใหม่ๆเนี่ย เจ้าตัว helicoid ของกล้องเนี่ยเขาจะหมุนตามออกมานิดนึงนะ เราควรจะเอาให้เขากลับมาล็อกที่ Infinity ด้วยนะฮะ เพื่อเราใส่เลนส์อันต่อไปจะได้ไม่มีปัญหานะครับ เป็นเลนส์สร้างชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับของ Nikon ก็คือ Nikkor ระยะ 8.5 เซน f2 นะ มันจะใหญ่ขึ้นมาพอสมควรเลยนะฮะ มีตัว helicoid อย่างนี้ซึ่งค่อนข้างจะหนักเลยนะ ด้วยที่ตัวเลนส์เองมันน้ำหนักก็เยอะ แล้วก็ตัว helicoid เองก็น้ำหนักเยอะเพราะชิ้นแก้วมันใหญ่เนี่ย เวลาเราเมาส์กับกล้องอะไรเนี่ยนะฮะ อย่าไปใช้ตัวนี้นะ อย่าไปใช้ focus wheel บนตัวกล้องเด็ดขาดเลย ให้เราโฟกัสที่ตัวเลนส์อย่างเดียวเท่านั้น ไม่งั้นเดี๋ยวกลไกมันจะมีปัญหานะครับ load มันมากเกินไปนะระยะ 85 ก็เป็น tele อ่อนๆนะ เหมาะกับ portrait สักครึ่งตัวอย่างเงี้ยกำลังสวยเลยนะฮะ ละลายหลังได้สะใจมากตัวนี้ แต่ว่าการจะ compose เนี่ยคือใช้พื้นที่ที่มันอยู่ระหว่าง frameline 50 กับ 105 ก็พอไหวนะ ผมเองก็ทำมาแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อนสักเท่าไหร่ Nikkor-P 105 นะหรือ 10.5 เซน f 2.5 ซึ่งอันนี้เนี่ยเลนส์มันจะน้ำหนักเยอะนะฮะ ตัวใหญ่มากเลย เวลาเราถือกล้องเนี่ยแนะนำเลยว่าให้เราจับที่ตัวคอของตัวเลนส์จะดีกว่านะครับ จะปลอดภัยแล้วก็ถนอมกับกล้องมากกว่า เพราะว่าถ้าเราไปถือตัวกล้องเนี่ยน้ำหนักที่ปลายเลนส์เนี่ยมันจะเหมือนกับการงัดนะฮะ งัดให้ตัวเมาส์ตัวนี้มันรับ load มากเกินไปนั้นเราควรจะประคองที่ตำแหน่งนี้จะปลอดภัยกว่านะครับมี frameline 105 เนี่ยพร้อมแล้วนะ test มาเนี่ยมันเป๊ะๆมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องของติ่ง parallax กับเรื่องของ frameline เนี่ยเราไม่พลาดเลยฮะ compose ยังไงก็ได้ภาพอย่างนั้นเป๊ะเลยล่ะ ก็เทียบให้ดูขนาดเลนส์นะครับเลนส์85 กับ 105 เนี่ยคนละเรื่องเลย Nikon S4 เนี่ยผมแนะนำก็คือเลนส์50 กับเลนส์35 นะใช้ได้เลย แล้วถ้าคุณชอบถ่าย portrait ก็คือพก 105 ไปด้วย คุณใช้ 3 ตัวนี้คุณไม่จำเป็นต้องมีวิวเสริมก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ ตัววัดแสง Voigtlander VC Meter นะ ก็คือเราจะป้อนค่า ISO ลงไปใช่ไหมแล้วเราก็นะฮะแตะตัวนี้เพื่อ activate ให้เขาเห็นแสง แล้วก็เราจะปรับ shutter speed นะ แล้วก็ค่า f นี่มันจะมี mark อยู่ ซึ่งพอเราได้ค่าที่มันพอดีกับแสงแล้วเนี่ยลูกศรมันก็จะสีแดงซ้ายขวาจะหายไปจะกลายเป็นสีเขียวนะครับเราก็เอาค่ากล้องที่ได้เนี่ยเอามาป้อนใส่ตัวกล้องเท่านี้เอง ซึ่งเจ้าตัวนี้เราสามารถเสียบไว้บน hot shoe กล้องได้ด้วย นะฮะติดไปกับกล้องอย่างนี้เลย เข้ากับกล้องเลยนะ มันมีความโครมมีความดำแล้วก็มีความกลมๆนะฮะ layout เนี่ยใส่กับกล้องแล้วก็หล่อขึ้นเลยนะฮะ มาดู detail ใกล้ๆของตัวกล้องกันอีกทีนะไล่จากด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นก้านกรอฟิล์มเนาะซึ่งสามารถสวิงขึ้นมาแล้วก็เวลาจะกรอเราจะหมุนตามลูกศรก็คือตามเข็มนาฬิกานะครับมีสแตมป์โลโก้นิปปอนโคงาคุโตเกียว serial number ของตัวกล้อง Accessory Shoe นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นระบบ Hot Shoe ของ Nikon ซึ่งจะต้องใช้แฟลชแบบโบราณโบราณของเขาอะซึ่งมันหาไม่ได้หรอกแล้วก็เป็นแฟลชวาบด้วยนะครับไม่ต้องสนใจเจ้าตัวนี้หรอกเวลาเราใช้แฟลชเนี่ยทุกวันนี้เราจะเป็นแฟลช X-Sync นะหรือแฟลช PC Sync เนี่ยหารุ่นที่มีแจ็คเสียบนะครับ มาเสียบกับรูแจ็คตัวนี้จะเป็น marking ชี้ว่าเราเลือก shutter speed อะไรนะครับนะฮะหมุนทะลุได้ ดึงเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับแหวน shutter speed เนี่ยมันยกแล้วก็บิดได้นะฮะ เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการเซตกับแฟลชเจ้าตัวที่เป็นจุดสีเขียวนะฮะตำแหน่งที่1สุดทางนี้นะเขียว ส้ม แล้วก็ ขาวส้มอะไรประมาณนี้ ขาวแล้วก็ตัว F อันนี้จะเป็นสำหรับแฟลชหลอดวาบเท่านั้นไม่ต้องสนใจเลยนะครับแฟลชปัจจุบันที่เราใช้ให้เราบิดมาที่สุดที่ทางนี้สุดเลยนะให้มันเป็นคำว่า FX แฟลชอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้สูงสุด 60 แล้วก็ลงไปเนี่ยใช้ได้หมดเลยแต่สูงกว่า 60 ไม่ได้เพราะมันจะเกิดแถบดำขึ้นนะครับวันนี้ก็จะเป็นแหวนสำหรับการปรับเวลาจะกรอฟิล์มเนี่ยเราจะบิดมาที่ R นะ Rewind เวลาเราถ่ายปกติให้เรามาที่ A คือ Advance การขึ้นชัตเตอร์นะฮะเมื่อเราปล่อยเนี่ยมันจะโดเดนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ถ่ายแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าถ้ารำคาญก็คือกดเก็บเข้าไปได้นะฮะช่วงโยกตัวนี้มันเป็นระยะฟรีที่เขาให้มาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีผลอะไรการใช้งานอยู่แล้ว นับฟิล์มเนี่ยมันก็จะขยับขึ้นเป็นกลไกนะ เมื่อเราโยกชัตเตอร์เสร็จเนี่ยเลขขีดมันจะขยับทีละนิดทีละนิดนะฮะ เทียบกับ marking สีดำตรงนี้ที่เราเอาไว้เป็น reference point นะฮะ เนี่ยแล้วมันก็จะหมุนทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยนะเวลาเราจะเซตค่าเลขให้เขาเนี่ย ASA หรือ ISO นะเป็นตัวกันลืมเฉยๆว่าเราโหลดฟิล์มอะไรนะครับทุกวันนี้เราก็จะใช้กันเนี่ยเนาะ100 200อะไรประมาณนี้400หรือว่าถ้าฟิล์มหมดไม่ได้ใส่ฟิล์มเราก็ไว้ที่ E ก็ได้จะได้ไม่ลืมอะไรอย่างนี้นะฮะนี่เป็นรู tripod ขนาดมาตรฐานปัจจุบันนะใช้งานได้เลยส่วนการเปิดฝาหลังเนี่ย ผมถืออย่างนี้นะ เขี่ยตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็บิดจาก close เนี่ยมาที่ open นะฮะ ปั๊บ แล้วก็ค่อยสไลด์เก็บตัวนี้กัน สไลด์ฝาหลังป๊อกนะฮะ มันก็จะเปิดฝาหลังได้ทั้งยวงนี้เลย เราก็จะเห็นสภาพม่านนะ ซึ่งการที่เราเปิดได้ทั้งยวงนี้มันจะดีว่าเราสามารถเช็คการทำงานของม่านได้ด้วยนะ ว่าม่านมันสะอาดดีไหมมันมีรอยขาดมีรูแสงรั่วหรือเปล่า แล้วก็ม่านมันเปิดปิดเรียบร้อยดีไหมนะฮะ ฟิล์มนะครับ อันนี้เป็นฟิล์ม dummy ที่ผมใช้จนเยินเลยนะมันจะเละๆหน่อย แต่ก็เอามาสาธิตให้ดูนะ ตัวแกนดึงฟิล์มมันจะมีรูอยู่ร่องเดียวเนี่ยแหละ แล้วจะมีฟันซี่เล็กๆนะฮะ ฟันซี่เล็กๆอันนี้อยู่นะฮะ เราก็เสียบให้หัวฟิล์มเนี่ย มันเข้าไปในร่องนี้และโดนเจ้าติ่งอันนี้มันเกาะ พอมันเริ่มเกาะอยู่เนี่ยนะครับ ผมก็ค่อยๆลากนะ ลากให้ตัวแกนหนามบนล่างเนี่ยมันโผล่ทะลุ ร่องหนามเตยของเนื้อฟิล์มด้วยนะครับ กดเอาไว้ แล้วก็ลากกลักฟิล์มไปหย่อนทางซ้าย สไลด์ให้เขาขึ้นไปเข้าที่ดีๆ แล้วผมก็จะหมุนแป้นกรอฟิล์มนิดนึงนะ ปั๊บ นะฮะ เพื่อให้ฟิล์มมันตึงอย่างนี้เลยนะ พอมันเข้าที่ดีแล้วเนี่ยลองค่อยๆปล่อยนิ้ว ถ้าฝั่งนี้เนี่ยหนามเตยยังโผล่นะ ตัวนี้ไม่เด้งหลุด แล้วก็ตรงนี้มันตึงดีแล้ว เราก็สไลด์ฝาหลังปิดเข้าไป ครอบให้เกินครึ่งนะ เนี่ยครอบประมาณนี้เกินครึ่งขึ้นมา แล้วค่อยๆดันขึ้นไปพร้อมๆกัน นะฮะ พอมันเสียบเข้าไปในตัว body กล้องนี้นะ แล้วก็บิดมาทาง close ปุ๊บนะฮะ เท่านี้ ถ้าแป้นกรอฟิล์มมันขยับตามการโยกขึ้นชัตเตอร์ของเราแปลว่าเราโหลดฟิล์มได้ถูกต้องนะ เนื้อฟิล์มมันเดินออกจากกลักสมบูรณ์แล้วนะฮะ เลขนับฟิล์มมันก็จะ run ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะ ซึ่งพอมันจะหมดม้วนเนี่ย มันพอมันใกล้ๆเลข 35 สมมุตินะ แล้วพอขึ้นไปเนี่ยแล้วมันแข็งเนี่ยก็คือหยุดมือนะครับ แปลว่าฟิล์มมันหมดแล้ว ให้เราบิดมาที่ตัว R ปุ๊บนะฮะ เสียงชัตเตอร์ที่มันถูกขึ้นไว้ครึ่งๆกลางๆเนี่ยมันจะถูกตีกลับไปที่เดิมแล้วก็ปิดสนิทนะฮะ ไม่ต้องตกใจมันจะเป็นเสียงนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็กรอฟิล์มโดยโยกนี้ขึ้นมา แล้วก็หมุนทิศทางตามลูกศรก็คือตามเข็มนาฬิกานะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะหมุนตามด้วยจนกว่าฟิล์มจะหลุดจากฝั่งนี้ทั้งหมดนะ พอหมุนอันนี้แล้วไอ้นี่มันจะไม่หมุนตาม เป็นอย่างนี้ ตอนนี้ผมจะแนะนำวิธีถ่ายภาพซ้อนที่ในคู่มือมีกำหนดไว้นะครับ เวลาเราอยากถ่ายแบบ create ถ่าย 2 ภาพซ้อนกันอยู่บนเฟรมเดียวกันเนี่ย ขั้นแรกก็คือเราก็ถ่ายภาพแรกตามปกติ อาจจะมีการชดเชยแสงให้มัน under ลงหน่อยๆนะ เพื่อไม่ให้ภาพบนเนื้อฟิล์มนั้นมันสว่างจนแบบเนื้อฟิล์มไม่รับแสงแล้วอะไรเงี้ย กดถ่ายภาพแรกปุ๊บนะฮะ ถ่ายปุ๊บเนี่ย ให้เราบิดมาที่ตัว R เลย แล้วเราก็กรอฟิล์มสังเกตจุดแดงนะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมให้เราหมุนกรอฟิล์มจนจุดแดงเนี่ยมันเดินครบ1รอบแล้วก็เลยไปอีกนิดนึง อันนี้1รอบนะ แล้วก็เลยไปอีก นะฮะ แล้วก็หยุดการกรอ บิดกลับมาที่ A สิ่งที่เกิดคือตอนนี้เนี่ยภาพที่เราถ่ายไปเมื่อครู่เนี่ยนะฮะ เนื้อฟิล์มมันถูกดึงกลับเข้าไปในกลักนะ เราก็ขึ้นชัตเตอร์ พอมันถูกตำแหน่งของมันจริงๆเนี่ยมันจะล็อกแล้วไอ้ภาพตะเกียมันจะย้อนกลับมาอยู่ตรงกลางเป๊ะๆอีกครั้งหนึ่งแล้ว เราก็สามารถถ่ายซ้อนลงบนเนื้อฟิล์มเดิมได้เป๊ะเลยนะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวก็จะมีภาพตัวอย่างที่ผมเอากล้องตัวนี้กับเลนส์ 105 เนี่ยเป็นหลักเนี่ยนะเอาไป test มาซึ่งจะบอกเลยว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ แม้มันจะไม่มีเรื่องของ self timer ซึ่งนานๆเราจะใช้ทีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเรา compose เลนส์ 35 ด้วย viewfinder ทื่อๆ โดยไม่ต้องมี frameline แบบ S3 ก็ทำได้นะครับ แล้ว 105 เนี่ย frameline เนี่ยมันเป๊ะ compose ได้เป๊ะมากเลย และให้ภาพที่เจ๋งมากๆเลยอ่ะมิติมันดีมากเลย ถ้าใครมีนางแบบหรือว่าชอบถ่ายแบบถ่าย portrait จ๋าๆนะ ถ่าย headshot เลยอ่ะคือ 105 บอกเลยเป็นเลนส์ที่ดีมากนะครับ คุ้มค่ากับค่าตัวกับน้ำหนักของมันที่เราจะต้องแบกมันไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากด้วยนะครับ เจ้า Nikon S4 นี้เดี๋ยวผมจะลงขายในเพจ Facebook BeLeaf Film Camera ของผมนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ Channel Camera Cafe ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ